大家好， Good morning สวัสดีครับ 欢迎大家来到公立荧光学校。 Welcome to Ngangkong School.
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนแงงกวงของเราครับ เรียนท่านคณะกรรมการประเมินและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เนื่องจากโรงเรียนแงงกวงของเราเป็นโรงเรียนที่เน้นการเรียนการสอนเป็นสามภาษา คือภาษาจีน ภาษาอังกฤษ และภาษาไทย ในช่วงแรกของการดำเนินพิธีนี้ พวกเราขออนุญาตกล่าวทุกท่านเป็นสามภาษาสักเล็กน้อยครับ
向各位主教致敬，尊敬的各位委员会、家长和贵宾们，大家早上好。 Good morning, committees, our parents network, and our respected dignitaries. My name is Pongpat Bunyam. I'm a student in Prathom Suksa six slash one. We would be delighted to be your host on behalf of our Ngangkong School executive, teachers and students today.
尊敬的各位主教、各位委员会、家长和贵宾们，大家早上好。我是纳帕本索云南，是四年级一班的学生。我谨代表学校管理委员、老师和学生欢迎来到公立荧光学校。这是一所以生活积极能量为基础的学校，很高兴大家来到这里，非常感谢你们的来访，祝大家有美好的一天。
Good morning, academy, our parent network, and distinguished guests. My name is Piyapong Mahasawan. I am student in Prathom Suksa five slash one. On behalf of school executive, teachers and students, I would like to welcome all of you to Ngangkong School, the school based on the sufficient economy philosophy. And I'm very pleased to have all of you here with us today. Thank you very much for listening. Have a nice day.
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เรียนท่านคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาแบบอย่างพอเพียง คณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงชลดาสาธร นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีสี่ทับหนึ่ง และดำรงตำแหน่งทูตวัฒนธรรมสยามในเวทีประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และในนามตัวแทนคณะผู้บริหาร คณะครูและนักเรียนโรงเรียนแงงกวงขอต้อนรับท่านคณะกรรมการณโอกาสที่ได้มาเยี่ยมชมและประเมินสถานศึกษาแบบอย่างพอเพียงที่โรงเรียนของเรา พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่าของท่านมาเยี่ยมชมและประเมินโรงเรียนของพวกเราในวันนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 尊敬的主席、尊敬的老师、委员会成员们，早上好！我叫潘万就读于四年级一班，欢迎您来到公立荧光学校。我们非常荣幸能请您作为顾问，根据充足经济理念，为我们的学校提供建议和评估。谢谢。 Good morning, my name is Pornnipa Singchanusong. It is pleasure to My name is Pornnipa Singchanusong. Five It is an honor and privilege for us to welcome you here Have you here? The consultant advice according to the according we love Thank you. เรียนท่านคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาแบบอย่างพอเพียงที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงพิชญจันทร์เฉลิม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง โรงเรียนแงงกวงขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูง และขอขอบพระคุณท่านที่ได้สละเวลาอันมีค่าของท่านมาเยี่ยมชม ให้กำลังใจ ให้คำปรึกษา คำชี้แนะ และประเมินสถานศึกษาแบบอย่างพอเพียง ที่โรงเรียนของเราในวันนี้ ในโอกาสนี้ พวกเราขอมอบมาลัยกรแด่คณะกรรมการทุกท่าน ขออนุญาตค่ะ
ดูเพื่อนด้วยลูกดูเพื่อนด้วย
แสดงดนตรีสดจาก
บนโต๊ะ
บอก
ตัวแทนนักเรียนโรงเรียน
มองไม่เห็นเลย
ใช่ไหมพี่นนท์
แงงกวงของเรา ประกอบกับการแสดงจินตลีลา เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พี่ให้พี่พี่เจียพี่มาที่นักมอแล้ว
ที่ท่านได้ทรงงานอย่างเหน็ดเหนื่อยไม่หยุดพัก
มมตะกาวเก่งๆแล้วพี่ให้พี่มา
เพื่อให้ประชาชนชาวไทยของเรา
แหมต้อง
เพื่อให้ ขออภัยค่ะเพื่อให้ประชาชนชาวไทยของพระองค์ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ดูจีนดูจีน ดูจีน
และอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขในชุดชื่อชุดการแสดงจินตลีลาไกจู
ลงมาน่าจะมีเวที
ค่ะ เด็กๆของเราก็มีความรู้ความสามารถมากหลายด้านนะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็ขออนุญาตขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเด็กๆนักเรียนของเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
เหงื่อและน้ำลดลงไป เพื่อให้สิ่งออกไป ออกพ้น